Snowline Cube Table นะโต๊ะสำหรับแคมปิ้งนะครับ ก็ มาแล้ว ส่งมาถึงแล้วนะครับเขาบอกว่า ชื่อของเขานั้นเขาเป็น Technical Mountain Gear ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการท่องเที่ยวเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่น L6 ที่ชื่อว่า Cube Table เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า ลูกเล่นของเขาเนี่ยมีมากทีเดียว ซึ่งเลยทำให้ตอนนี้ สายแคมป์สายอุปกรณ์เนี่ยต่างก็ต้องพยายามหามาไว้ นะครับ ซึ่งก็รวมถึงเราด้วยนะ ลูกเล่นของเขาคือ เขาสามารถ ประกอบเป็นอุปกรณ์อื่นๆได้ คือโต๊ะหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถไป connect กับโต๊ะตัวอื่นๆที่เป็นรุ่นในของเขาได้นะครับ และบน top โต๊ะของเขาเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนชิ้นนี้ออกเอาหัวเตาใส่นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เขาจะเป็น part ที่เขาขายเสริมมา ก็เลยทำให้มันดูแบบแปลกแปลกอะเนาะก็เหมือนของเล่นเนาะเหมือนเลโก้เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะสายแคมปิ้งก็เลยหามา เพราะว่าราคาเขาเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ บอกว่านี่ก็คือ Snowline Cube Table รุ่น L6 เดี๋ยวมาดูกันว่าพอประกอบออกมาแล้วมันเป็นยังไง ติดตามนะมาเรามาดูกันครับ ของเพิ่งส่งมา ภายในก็จะมี อันนี้ ครับ อันนี้ก็คือเป็น top โต๊ะของเขา ซึ่งก็เป็นวัสดุเป็นโลหะคาดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมเคลือบอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้มาทั้งหมด 6 ชิ้น นะ แล้วก็อันต่อไป ก็จะมี เสาอยู่ต้นที่เป็นคู่กันอยู่ต้นนี้นะครับ ก็อันนี้ว่าเป็นเสาตะเกียง เสาสลับ แขวนพวกอุปกรณ์ให้แสงสว่าง แล้วก็ตัวแขวนอันนี้ที่ให้มา ครับ แล้วก็ ส่วนสำคัญของเขาก็คือส่วนนี้ เรามาดูกันว่า เป็นอะไรบ้าง ก็มีแค่นี้นะครับ จุมาในถุง ลักษณะการประกอบของเขาก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ มีลักษณะ การประกอบคล้ายๆกับเต็นท์ ในปัจจุบันหลายๆ รุ่นที่ใช้การ ยึด ครับด้วยสายยืดภายในแล้วก็ให้ตัวโครงเขา ออกมา เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงนี้ นี่ก็ออกมาเป็นโครงแล้วนะครับ ไม่ ได้ยากอะไร ทีนี้ก็ ตัว top ของเขามาวาง ครับ ตัวที่มีมุมแบบนี้ก็คือตัวที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสองด้าน ก็จะมีโลโก้ของเขาอยู่ ครับที่เหลือก็คือวาง แบบนี้ ลงตัวแล้ว ครับอ๋อมีอีกชิ้นหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น เหมือนกับตะแกรงสำหรับให้เราได้เกาะเพื่อแขวน ของใช้ที่อยู่ ข้างล่างนะครับก็ แขวนนี้เลย ก็เลยบอกว่า เทคนิคของเขามันมีอยู่นิดนึงครับว่าเขาให้ลูกยางตัวนี้มาด้วย เอาไปปรับขึ้นปรับลงสำหรับตัวไอ้ตัวเนี้ย ตัวตะแกรงที่วางของเนี่ยนะครับแล้ว ตอนที่เราประกอบครั้งแรกเนี่ยมันจะโยกๆหน่อยแต่พอเรายึดตัวเนี้ย ตอนเนี้ย มันแข็งแรงแล้ว พร้อมใช้งานด้วยใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะขาดอุปกรณ์อีก ตัวหนึ่งใส่ให้ดูก่อนเลยนี่ นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นที่แขวนตะเกียงที่เขาให้มานะครับเขาก็มีเหล็กตัวนี้ให้มาแล้วก็ตัวนี้ก็เสียบลง ง่ายๆแบบนี้เองครับออกมาก็รูปทรงอย่างเงี้ยความแข็งแรงก็อยู่ประมาณหนึ่งนะครับนะ อาจจะไม่ถึงขนาดว่าวางอะไรหนักได้มากแต่ก็การนั่งกินข้าวทำอาหารต่างอันนี้ที่บอกว่าประกอบต่างๆได้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขามีรูพวกนี้ไว้ให้ คือถ้าเรามีอีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวก็มาวางเป็นชั้นได้นะครับแล้วก็มันจะมีตัว ล็อกด้านข้าง เดี๋ยวอันนี้ลงมา เดี๋ยวเผลอยก เนี่ยครับข้างๆเขาจะมีตัวล็อก สำหรับให้เราประกอบอีกนะครับรุ่นอื่นๆมาแล้วมาเกาะใส่กันให้กลายเป็นรูปตัว L หรือว่าเป็นรูป2โต๊ะ2ตัวอันนี้ก็สามารถใช้งานได้แบบเดียวกันนะแล้วก็บอกว่า มันก็โอเคทีเดียวล่ะลูกเล่นของเขา แล้วในส่วนที่เป็นส่วนประกอบอื่นเช่น ตรงกลางตรงนี้ ที่ต้องเป็นแผ่นๆนี้ครับ เนี่ย เขาก็จะมี ชุดที่เป็นเตาแก๊ส หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆมาให้เรามาใส่ตรงนี้ นะครับเรานั่งทานข้าวทานชาบูทานอะไรต่างๆมันก็จะอยู่ในตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้โดยถอดอุปกรณ์พวกนี้ออก ซึ่งถ้าเราซื้อใน ยี่ห้อเดียวกันของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาเข้าเป็น เซตได้เลยนะครับ ก็ เอามาแนะนำแล้วนะครับ สำหรับ Snowline Cube Table L6